อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ เดินระวังด้วยนะครับ คุณมินรดา เดี๋ยวคุณจะล้มเอานะครับ แหม ดูแลดีเหมือนคุณพ่อตัวจริงเลยนะคะ ก็แหม ลูกของผมนี่ สวัสดีครับ มินรดาช็อปยินดีต้อนรับนะครับ
แม่ค่ะ หนูอยากกินเค้กค่ะ
กินเลยสิจ้ายี่หวา
หนูอยากกินเค้กแล้วค่ะคุณแม่
หนูมีนพ่อว่าวายุทินน่ะเหมาะสมกับการเป็นพ่อของหนูสุดแล้วนะ อบอุ่นมากเลยดูแลหนูเป็นอย่างดีเลย
ก็วายุทินซะอย่างนี้คะ
แม่ค่ะ เค้กส้มที่เราสั่งเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ พี่เขาทำดีมาก
อืม ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย คนเขาทำฝีมือดีมาก เดี๋ยวจะมาอุดหนุนบ่อยนะคะ ค่ะ เฮ้ย เห็นคนอื่นมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วย
แม่คุณเพื่อนค่ะ พอมีผู้ชายดีๆเข้ามาเนี่ย อบอุ่นจังเลยเนาะ อยากมีแฟนแบบเขาบ้างอะ
โอ้ย ที่สอนอมีผู้ชายเต็มๆเลยทำไมไม่เอาล่ะ
แหม พูดให้กำลังใจเนาะ แต่เราไม่เอาหรอกนะ เราอยากโสดต่อ นี่นายวายุทิน ฝากดูแลเพื่อนฉันด้วยนะ ถ้าเพื่อนฉันน่ะ เกิดมีอะไรขึ้นมา ฉันเอานายเข้าคุกแน่
โห แน่นอนครับ ผมไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะครับ คุณมะปาง แม่ขา แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ ตอนนี้หนูทำมันสำเร็จแล้วค่ะ มีร้านของตัวเองแล้วค่ะ อ้อ แม่อย่าลืมนะคะ ตอนนี้หนูตั้งท้องอยู่นะคะ อีกไม่นานหนูก็จะเห็นหน้าลูกแล้วนะคะ หนูคิดถึงแม่นะคะสวัสดีค่ะ เอ่อ พี่ประวัติ
เออ น้องมีน นี่มีนใช่ไหม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่คิดถึงหนูมากเลยนะครับ น้องมีน
เออ เออ
เอามือของนายออกจากลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้นะ เออคุณลุงจักรินสวัสดีครับ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าลุง ทำไมเดี๋ยวนี้ลุงจักรินถึงต้องมาว่าผมด่าผมแบบนี้ด้วยล่ะครับ เฮ้ยนี่นายยังไม่รู้อีกเหรอ ตอนแรกอ่ะใช่ ฉันจะให้นายอ่ะมั่นกับลูกสาวฉัน แต่เธอน่ะไปหาคบกับผู้หญิงคนอื่น รู้ไหมว่าลูกสาวฉันเสียใจมากแค่ไหน ฉันน่ะผิดหวังในตัวนายมากเลย ฉันก็เลยหาแฟนให้ใหม่ให้กับลูกสาวฉัน เออเออใครเหรอครับ
ผมไงครับพี่ประวัติ
เอ๊ะ นี่ไอวายุ เธอมาคบกับมิลดาฉันได้ยังไงเนี่ย
ก็ผมจะมาทำหน้าที่เป็นแฟนให้กับมินรดาไงล่ะ
ถ้าอยากจะมาเป็นแฟนของมิลดาอีกรอบนะ บอกได้เลยนะ มาทางไหนกลับทางนั้น
ผมไม่เคยเชื่อเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้ หาแฟนคนอื่นทั้งๆที่มีแฟนของตัวเองอยู่แล้ว
ผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้เลยว่าผมอะรักมิลดามากแค่ไหน คอยดูกันนะครับ
นี่พี่ประวัติคะทำไมช่วงนี้ถึงไม่เคยดูแลใส่ใจให้กับสาบ้างเลยล่ะ
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ เธอนั่นแหละทำตัวน่ารำคาญมาก ทำให้ฉันนะ ไม่อยากจะใส่ใจเธอตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว
ทำไมคะ พี่พูดเหมือนว่าพี่อ่ะมีแฟนคนใหม่เลยนะ บอกมานะ บอกมานะ หืมใครนะมันแอบชอบพี่ประวัติฉันจะไปตบหน้ากลางถนนให้ดู
นี่อยากรู้มากแล้วใช่ไหม ฉันน่ะกลับไปแอบรักมิลดาอีกแล้วนะ
อะไรนะ พูดใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ
ฉันกลับไปแอบรักมิลดา
ไม่จริง ไม่จริง ถามหน่อย ทำไมอยู่กับหนูมันไม่ดีตรงไหน
โอ้ยจำใส่หัวกะโหลกแกบ้างนะ ทำตัวน่ารำคาญ บังคับนู่นบังคับนี่ เอะอะก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ ฉันรำคาญเธอมากแล้วนะ
หนู หนูสัญญาว่าหนูจะปรับปรุงตัวให้ดีที่สุด แต่พี่อย่าไปหาอีนางนั่นได้ไหมอะ
ฮึสายไปแล้วนะ ฉันน่ะเลิกกับเธอดีกว่า
นี่พี่จะไปหาอีนางนั่นอีกแล้วใช่ไหม ไม่ ยังไงหนูก็ไม่ให้ไป อีนางนั่นน่ะ มันไม่ดี มันท้องนะ
ท้องฉันก็ไม่สน ฉันไม่ได้เป็นคนเลือกรูปลักษณ์ภายนอกต่างหากล่ะ
ช่วงนี้พรว่าเราอะต้องมาขายของแล้ว เพราะว่าแซนด์วิชน่ะขายดีมากเลยนะคะ จ้าคุณเพียงพรเราต้องขายแบบนี้ไปก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้พี่ก็ตกงานเหมือนกันล่ะ แปลกนะคะคุณคงเชษฐ์เดี๋ยวนี้ยายสามันหายไปไหนเนี่ยตั้งเก้าเดือน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ปล่อยนางไปเถอะนางโตแล้วเดี๋ยวนางก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบนางเดี๋ยวนางก็กลับมาเอง
อุ๊ย ยังไม่ปิดร้านใช่ไหมคะ นั้นขอซื้ออาหารกล่อง แซนด์วิชแล้วก็ไข่ที่นึงค่ะ
ว่าจะปิดร้านและยังมีลูกค้าอยู่เอาได้ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หน้าตาคุ้นๆ ใช่คุณคงเช่กับคุณเพียงพรไหมคะ ใช่พ่อแม่ของสาริตาไหมคะ
อ๋อใช่ครับมีอะไรเหรอครับ
นี่พวกคุณยังไม่รู้อีกเหรอคะ สาลูกของคุณนั่นน่ะ แย่งผัวชาวบ้านเจ้าเขามั่วซั่ว ตอนนี้เลิกกันแล้วนะ ไปหานางหน่อยสิ พอดีฉันอยู่ใกล้ๆโรงแรมอ่ะ แล้วฉันน่ะก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันน่ะ โรงแรมนี่ที่นี้น่ะเดี๋ยวฉันส่งพิกัดไปให้นะ
อะไรนะยิสาแย่งผัวชาวบ้านชาวเขา ไม่ได้การละต้องไปหานางสักหน่อย
ทำไมล่ะ ฉันก็แค่อยากมีแฟนเหมือนคนอื่นคนเขา แต่ฉันหาแฟนไม่ได้ มันผิดหรอที่ฉันแย่งแฟนคนอื่นชาวบ้านจะเขาอะ เอ๊ะ นี่เสียงใครเคาะประตูเนี่ย หรือว่าพี่โบ๊ทอาจจะมาคืนดีกับเราก็ได้ ประตูไม่ได้ล็อกค่ะ เออพ่อ แม่
นี่ยิสาโลกมันดื้อจริงๆเลยนะเนี่ยทำอะไรไม่เคยคิดเลยสักอย่าง นี่ลูกทำไมลูกต้องไปหาแย่งแฟนชาวบ้านจากเขาด้วยฮะรู้ไหมมันไม่ดี
ก็ถามได้อะแต่อีมินรดาน่ะมันมีแฟนดีๆ หนูก็แค่อยากได้ หนูก็แค่ไปแย่งอะมันไม่มีอะไรหรอกอะแถมนางทองด้วยนางอาจจะดูแลแฟนได้ไม่ดี โอ๊ย แม่ตีหนูทำไมอะ
นี่ลูกคิดได้ยังไงเนี่ยหาแย่งแฟนชาวบ้านชาวเขาเพราะว่าเขาดูแลได้ไม่ดีนี่ลูกเอาอะไรคิดเนี่ยฮะรู้ไหมการแย่งแฟนคนอื่นชาวบ้านจากเขาเนี่ยมันทำให้คนอื่นน่ะเสียความรู้สึกนะรู้ไหมหืมแย่งไม่พอนะสมควรแล้วแหละที่เขาเลิกกับแกน่ะนะ ที่แม่ตบหน้าลูกอะก็เพราะว่าแม่หวังดีแม่สอนลูกนะรู้ไหม กลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่หนู
อย่าขัดคำสั่งแม่ ยีสานี่ดื้อจริงๆเลยนะเนี่ยโตยังกะไหนแล้วเนี่ยยังทำตัวไม่เหมือนกับคนโตสักที ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะสา
เป็นเพราะเธอนางมินรดาที่ทำให้ชีวิตฉันพังไม่เป็นท่า ฉันจะไปฆ่าแก ฉันจะทำให้แกใช้ชีวิตแบบไม่สุขสบายหรอกนะ
วันนี้เป็นวันหยุดของพวกเรา เราต้องได้รีบเล่น รีบเล่นพนันเร็วๆ
เออ นี่ นางจิราพร เล่นพนันแบบนี้ไม่โดนตำรวจจับเหรอเนี่ย
โหตำรวจเหรอ <laughs> โอ้ยจะไปกลัวทำไมล่ะฉันไม่กลัวหรอกนะแกล่ะป๊อชัดๆเลย
เล่นพนันสนุกกันไหมจ๊ะ
โอ้ยไม่สนุกก็บ้าแล้วสิโคตรสนุก
อุ๊ย ขอตำรวจเล่นด้วยสิจ๊ะ
ได้เลยจ้ะเฮ้ย
คุณตำรวจ พวกคุณถูกจับแล้วในข้อหาเล่นพนัน ไม่รู้หรอว่ามันผิดกฎหมาย
เดินดีๆด้วยนะครับ ระวังมันจะล้มนะครับ มิลดา ค่ะ
หนูมีนพ่อดีใจมากเลยนะพ่อว่าเราน่าจะปิดร้านสักสามสี่วันเพื่อจะพาหนูไปหาหมอไงล่ะเวลาถึงโรงพยาบาลเวลาปวดคลอดเราก็ไม่ต้องมีปัญหา
ใช่เลยค่ะ หนูอะอยากเห็นหน้าลูกของตัวเองไวๆแล้วค่ะ เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ย อืม สวัสดีครับ อ๋อ ค่าเช่าบ้านเหรอครับ โอเค เออ มิลดา เราลืมไปเลย เราอะลืมจ่ายค่าเช่าบ้าน เดี๋ยวเราไปก่อนนะ อ๋อ ไม่มีปัญหาหรอกนะ เดี๋ยวเราว่าจะไปโรงพยาบาลหน่อย ถ้านายทำเสร็จแล้วก็มาหาเราที่โรงพยาบาลนะ เคจ้า ถ้าเสร็จเมื่อไหร่จะรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันดีกว่าถ้าถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวพ่อจะรีบเก็บของเอาเสื้อผ้าหนูไปไว้ที่โรงพยาบาลด้วยนะ
ค่ะ คุณพ่อ เอ๊ะ นี่พวกนายเป็นใครเนี่ย ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไปนะ
มีเรื่องอะไรกับพวกเราปล่อยไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อยู่นิ่งๆ แล้วก็ดมซะ
ไม่ ฉันไม่ดม อย่านะ อ้าย
นี่พวกแกมาทำอะไรฉันนะปล่อยไปเดี๋ยวนี้นะ <laughs> แค่นี้ก็หลับแล้วเฮ้ยกว่าจะทำให้หลับมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ผู้หญิงคนนี้แกท้องนี่นา ฉันไม่อยากทำร้ายผู้หญิงนะเนี่ย
หืม ที่นี่ที่ไหนนะ เอ๊ะ นี่เราโดนจับได้ยังไงเนี่ย ไม่นะ หืม ฉันต้องรีบโทรหาวายุทินแล้ว ฮัลโหลวายุทิน เอ๊ะ หรือว่าพวกเขาจะไปโรงพยาบาลกันแล้วนะ เราต้องไปโรงพยาบาล เอ๊ะ แล้วนี่มิลดาโทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลมิลดา ฮัลโหลวายุทิน ตอนนี้ฉันโดนจับอะเดี๋ยวฉันส่งพิกัดไปให้นะ รีบมาช่วยฉันกับคุณพ่อด้วยนะ ฮะ อะไรนะมิลดา เธอกับพ่อเธอโดนจับเหรอ เดี๋ยวเรารีบไปช่วยนะ
ปล่อยผมไปเถอะนะครับคุณตำรวจผมขอโทษผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ที่ทำไปเพราะผมแค่อยากเล่นเฉยๆครับ
และที่ทำทำไมไม่คิดล่ะฮะ และทีนี่จะมาสำนึกสำนึกอยู่นั่นแหละอีพวกคนนี้นี่
เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ย เอาคุณวายุทินนี่นา โทรมามีอะไรนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณมะปาง ตอนนี้คุณมินรดากับคุณจักรินโดนจับตัวไป ต้องรีบให้คุณมาช่วยเหลือตอนนี้ด่วนเลยครับ ส่วนสถานที่เดี๋ยวผมส่งพิกัดไปให้นะครับ
เอ่อว่าไงนะ มินรดา ถูกจับตัวไปเหรอ
อ้าว หมวดทำไมหน้าซีดแบบนี้ล่ะครับ
เป็นยังไงบ้างกับ อี พี ห้า นะ อี พี หก เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บาย